ลืมประการที่6ครับ ลืมไปว่าใคร ใช้ให้ท่านมา ใครใช้ให้จิตวิญญาณของท่านมาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านลืมเลยครับ ท่านลืมเพราะอะไรเพราะท่านเนี่ยไม่ฟัง พระบุตรเอกซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้าที่มากล่าวพระโอวาทให้ท่านฟังในอดีตชาติเป็นพันพันปีที่ผ่านมาเนี่ย พระบิดาได้ส่งพระบุตรเอกมาหลายพระองค์แล้วนะ พระองค์ล่าสุดที่พวกท่านรู้จักก็มีองค์เยซูคริสต์เจ้าใช่ไหมครับ เนี่ยเป็นพระบุตรเอก ที่พระเจ้าหรือพระบิดาทรงส่งมา เพื่อจะมาสร้างสติทางวิญญาณให้กับท่านทั้งหลายมาบอกว่าโลกกำลังจะถูกชำระและท่านจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรพระเจ้าคือใครพระองค์เป็นพระบุตรเอกนะไม่ใช่พระเจ้าพระองค์เป็นบุตรมนุษย์นี่และพระองค์เป็นบุตรโทนของพระผู้เป็นเจ้าที่ส่งคำว่าบุตรโทนแปลว่าเป็นบุตรเอกที่ถูกส่งมาคนเดียวสมัยนี้เราเรียกว่าพระบุตรเอกสมัยก่อนพระองค์เนี่ยองค์เยซูคริสต์เรียกพระองค์เองว่าบุตรโทนของพระเจ้า เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ใช่ไหมถ้าเรื่องพระเยซูคริสต์มีจริงเรื่องของอนุตตรธรรมาจารย์ปริญญาตันสกุลกับ chitchakraval ก็เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องครับ ไม่ต่างกันเลยครับยุคนั้นสมัยนั้นกับยุคนี้แต่ยุคนี้สำคัญกว่านะเพราะพระบิดาจะชำระโลกครั้งสุดท้ายเพื่อเปลี่ยนโลกเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ภัยพิบัติที่มันจะเกิดขึ้นกับพี่ๆน้องๆทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้และยังไม่ตายนะยังมีความเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะบอกเลยว่ามันจะรุนแรงและหนักหนาสากันกว่าสมัยโนอาห์ที่สร้างเรือหนึ่งลำและได้แต่สัตว์ขึ้นไปบนเรือแต่สัตว์มนุษย์ไม่มีใครเลยมีแต่โนอาห์กับครอบครัวเท่านั้น เราไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย พระองค์จึงให้เรามาก่อนเวลาแล้วมาเปล่าอยู่บนโลกนี้ทนต่อแรงเสียดสีทนต่อการถูกก้าวล่วงหาว่าเราเพี้ยนหาว่าเรามาทำลายศาสนาหาว่าเราขโมยธรรมะของพระศาสดาที่พวกท่านบางคนนับถือแล้วหวงแหน เรามาเสี่ยงกับการถูกกระทำไม่ดีไม่ร้ายกล่าวร้าย นะจิตนะอาฆาตจิตโกรธแค้นอะไรต่ออะไรเราเนี่ยเราอโหสิให้ทั้งหมดอะแล้วเราก็ขอทำโมฆะกรรมกับพระองค์ทุกครั้งที่เราสื่อพระโอวาทในทางสังคม เพื่อไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันกับใครแต่ใครทำกรรมดีต้องได้ดีใครทำกรรมชั่วต้องได้ชั่วและถ้าทำกรรมชั่วกับเราถ้ากับท่านทำกรรมชั่วต่อผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณก็คือทำชั่วต่อพ่อแม่ทางด้านจิตวิญญาณของท่านเองทำชั่วต่อพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้า เราไม่ต้องไปทำอะไรท่านหรอกครับ กฎแห่งกรรมมันตอบแทนท่านเองมันสนองท่านเองนะมันเราสบายๆนะแต่เราก็ต้องเสี่ยงกับสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมเราก็เหนื่อยถามว่าพูดนี่เหนื่อยไหม เหนื่อยครับ แต่เหนื่อยเพื่อใครครับก็เพื่อพวกท่านเนี่ยไม่ใช่เพื่อเรา พูดอะไรไปแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรเราไม่ได้แต่มันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกท่านที่ฟังพระโอวาทพระบิดาแล้วนำพาใส่ใจเอาไปปฏิบัติได้ ไม่ใช่มาคอยนั่งจับผิดเราและมานั่งสาปแช่งเรา มานั่งกล่าวร้ายก้าวล่วงเราซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรกับท่านเลยและกับเราก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราไม่รับหรอกเราไม่เป็น target เราไม่เป็นเป้าให้ท่านเหวี่ยงสิ่งที่เป็นลบมาใส่เราหรอกเพราะนะลูกตุ้มนาฬิกาเวลามันแกว่งไปจนสุดที่แล้วมันไม่มีอะไรมาขวางมันไว้เนี่ยมันไปไหนครับมันก็ถ้ามันมีแรงเหวี่ยงมันก็เหวี่ยงกลับมาหาจุดเดิมที่อยู่ตรงกลางแต่ถ้ามันเหวี่ยงมาจากอีกข้างหนึ่งนะมันก็ไปจนสุดอีกข้างหนึ่งมันที่เหวี่ยงกลับมาตรงกลางแล้วมันเหวี่ยงต่อไปอีกถ้ามันยังมีแรงเหวี่ยง เพราะอะไรมันไม่มีเป้า ไม่มีเป้ากระทบที่จะดูดซับพลังแน่พลังเหวี่ยงของมันนะไม่มีแรงดูดซับโดยไม่มีเป้าลูกตุ้มนั้นจึงไม่หยุดมันใครเหวี่ยงมาหาเราเราไม่มีตัวตนมันก็กลับไปหาคนนั้นนะครับ เข้าใจ นะเนี่ยท่านก็ใช้หลักการอันเดียวกันเนี่ยนะ กฎแห่งกรรมนี้ไม่ได้ใช้สำหรับเราคนเดียวที่เป็นบุตรเอกของพระบิดาแต่ใช้กับมนุษย์ทุกคนนะครับ อ้าวลืมไปว่าใครให้ตนมา ไม่รู้ครับ ก็เลยทำตนเป็นบุตรกำพร้าทุกวันนี้ทำตัวเองเป็นบุตรกำพร้าไม่เคยระลึกนึกถึงพ่อแม่ ท่านรู้ไหมสมัยโบราณเนี่ยทำไมองค์เยซูคริสต์เจ้าเมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาจึงสอนให้ ศิษย์สาวกของพระองค์เนี่ยนะทำแบบนี้นะพระบิดาพระบุตรพระจิตอะไรเนี่ย จำได้ใช่ไหม นั่นก็คือ การทำให้ลูกๆซึ่งเป็นบุตรมนุษย์ที่เป็นศิษย์สาวกของพระองค์ไม่เป็นบุตรกำพร้าการทำแบบนั้นเนี่ยมีพระบิดาพระบุตรพระจิตพระบุตรก็คือ chitchakraval ดวงเล็กซึ่งเป็นตัวตนภาคแรกที่สูงส่งของจิตวิญญาณของท่านที่แบ่งภาคมาเป็นจิตวิญญาณของท่านแล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์ พระจิตก็คือจิตวิญญาณ ที่อยู่ข้างใน มันพระเยซูคริสต์จึงสอนศิษย์สาวกของพระองค์ท่านนี่เราไม่ได้พูดเพื่อจะมาสอนศาสนาคริสต์นะแต่เราเอาเรื่องจริงที่พระศาสดาทุกพระองค์ที่เป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยมาเล่าให้ท่านฟัง พระองค์จึงให้ทำ นะ พระบิดาพระบุตรพระบิดาก็ตรงหน้าผากสูงสุดนะพระบิดาพระบุตรพระจิต เพื่อให้ท่านทำสามเหลี่ยม กับพระผู้เป็นเจ้ากับพระผู้เริ่มต้น และให้ท่านเนี่ยนะมาสานต่อจนกระทั่งให้พระบิดาเป็นผู้สิ้นสุด เพราะพระองค์ให้ท่านมาเกิดเมื่อมาเกิดแล้วท่านก็กลับคืนไปหาพระองค์นี่ก็คือครบลูปของมัน มันเป็นสัจธรรม มันต้องยังไงก็ต้องอย่างนั้น <coughs> นึกภาพออกใช่ไหมครับ พระเยซูให้ทำแบบนั้นเพื่อไม่ต้องการให้ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์และทำให้ตัวเป็นบุตรกำพร้าจิตวิญญาณของท่านเหมือนบุตรกำพร้าเลยแม้กระทั่งศาสนามุสลิมหรือศาสนาอิสลามเขามีการละหมาด ถูกไหมครับเขามีการละหมาดการละหมาดก็คือนะเอาศีรษะตัวเองแนบกับพื้นโลกนั่นคือการทำสามเหลี่ยมโดยใช้โลกเป็นหนึ่งในสามมุม ใช้ นะหน้าผากของตัวเองนะคือ เป็นยอดของสามเหลี่ยมนึกออกไหมครับนะแล้วก็ใช้มือสองข้างเนี่ยแตะพื้นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมไหมครับหน้าผากและมือสองข้าง นั่นคือการทำสามเหลี่ยมโดยทำสามเหลี่ยมกับพระบิดาให้การระลึกถึงพระบิดาในการสร้างสายทองหรือสายสัมพันธ์กับพระบิดาแล้วคนมุสลิมคนอิสลามเนี่ยเรียกระลึกนึกถึงพระเจ้าบ่อยมากเลยนะอย่างของชาวคริสต์ก็ไม่ว่างในการทำมาหากินก็นึกได้ตอนวันอาทิตย์ never on Sunday อย่านัดฉันไปไหนนะวันอาทิตย์ฉันจะไปโบสถ์ หรือคนคริสต์เวลาประทับใจเวลาตื่นเต้นเวลาตกใจเวลาเร้าใจ มักจะอุทานคำอะไร Oh my God บางทีมันทำระยำมันยังเสือกทะลึ่งบอก Oh my God มันหารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยสะดุ้งเลย Oh my God ตลอดตกใจก็ God ทำระยำทำชั่วก็ God เห็นไหมฮะ แสดงว่าไม่รู้ว่าที่พูดคำว่า Oh my God เนี่ยจิตตัวเองจะต้องระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้า ถ้าระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยคงจะไม่ทำผิดทำชั่วทำบาปแล้วมานั่ง Oh my God Oh my God ใช่ไหมฮะเนี่ยนั่นก็คือการทำสามเหลี่ยมกับพระผู้เป็นเจ้า ให้ระลึกว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราอุทาน Oh my God เฮ้ยเรากำลังระลึกถึงพระผู้สูงส่งไว้เฮ้ยเราจะทำชั่วแบบนี้ไม่ได้นะถ้าทำชั่วแบบนี้ได้แปลว่า Oh my God เนี่ยหมายถึงฟ้องตัวเองกับพระเจ้าว่าเรากำลังทำชั่วเรากำลังไม่ให้พระเกียรติพระเจ้าผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณของท่านแล้วนะ นี่เราพูดความจริงให้ท่านฟังนะ ใช่ไหมถ้าจิตเราอยู่กับพระเจ้าเราทำสามเหลี่ยมกับพระองค์ตลอดเราจะไม่กล้าทำชั่วหรอกเราจะไม่กล้าทำบาปต่อพระพักตร์ของพระองค์หรอกจริงหรือไม่ล่ะ นี่เหมือนกันพอมายุค chitchakraval เราเลยสอนท่านให้ทำสามเหลี่ยมกับพระองค์ ถ้าทำเองไม่ได้สามมุมหนึ่งในนั้นก็ให้ทำผ่านเรามานะเวลาท่านอธิษฐานขอให้สุขภาพพลานามัยดีร่างกายแข็งแรงสมองปลอดโปร่งแจ่มใส ให้ท่านอธิษฐานในขณะที่ท่านทำสามเหลี่ยมแล้วมันจะเกิดผลพระบิดาจะทรงประทานให้ถ้าท่านสามเหลี่ยมทำสามเหลี่ยมแล้วผ่านมาทางเราท่านทำสามเหลี่ยมที่ไหนตั้งแต่2คน3คนขึ้นไปเราจะอยู่ที่นั่นเสมอเพื่อช่วยให้พระบิดาทรงรับรู้รับทราบให้ทรงได้ยินคำร้องขอของท่านถึงแม้ท่านไม่เอ่ยพระนามของพระเจ้าท่านร้องขอว่าขอให้ลูกเนี่ยนะไม่รู้ขอจากไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีพระผู้เป็นเจ้าพระองค์เดียว เทพพรหมทั้งหลายไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านร้องขอเนี่ยจิตวิญญาณของท่านโดยพี่เพลียเดียนเป็นผู้ให้ รางวัลให้กับท่านเองนอกนั้นก็คือพระเจ้าเป็นผู้ประทานด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เพราะท่านอธิษฐานกัน 2-3 คนอยู่ที่ไหนขออะไรขอชีวิตยืนยาวขอให้มีความสุข ขอให้โชคดีขอให้สมองปลอดโปร่งแจ่มใสขอให้ร่างกายแข็งแรงขอให้มีอายุยืนยาวนะคุณภูสิตาถามว่า พระองค์เคยสอนว่าให้ร้องขอต่อตัวเองไงแล้วมีอะไรร้องขอต่อพระเจ้าการร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นคือร้องขอจากพระเจ้า นี่แล้วก็ร้องขอจากจิตวิญญาณของตัวเองนั่นคือร้องขอจากพระเจ้าพระบิดาจะเป็นผู้ประทาน ความต้องการให้การตั้งเป้าหมายในการทำบุญแล้วหวังสิ่งตอบแทนนั่นก็คือการร้องขอจากตัวเองหารางวัลนั้นมาให้กับตัวเองไม่ได้ขอจากพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องประทานรางวัลให้นะไอ้นี่คือคำถามเราขออนุญาตแทรกตอบตรงนี้สั้นๆนะครับไม่มีเวลาว่างตอบใน Facebook นะครับก็ตอบตรงนี้ท่านก็เลยทำตนเป็นบุตรกำพร้าแปลว่าไม่เคยระลึกนึกถึงพระบิดามันถ้าท่านจะกลับบ้าน ท่านต้องรู้ว่าบ้านท่านอยู่ไหน และที่บ้านท่านมีใครรอท่านอยู่ถ้าท่านไม่รู้เนี่ยความกระหายที่จะกลับบ้านจิตของท่านจะสั่นสะเทือนเพื่อต้องการกลับบ้านหรือนิพพานหรือหลุดพ้นเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนไม่แรงก็มันเหมือนกับจรวดที่มันจะพุ่งออกไปจากโลกเพื่อหนีแรงโน้มถ่วงหรือแรงหนีแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันจะไม่มีแรงหนีไปมันจะไปไม่ได้มันจะหลุดพ้นไม่ได้เราจึงต้องบอกว่าท่านต้องยอมรับก่อนต้องเชื่อก่อนว่าจิตวิญญาณของท่านก็คือพระผู้เป็นเจ้าหรือพระเจ้าหรือพระบิดาผู้ให้ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์ให้มาทำหน้าที่บนโลกทำหน้าที่แทนพระองค์เอาความรักมามอบให้กับโลกและจักรวาลเพื่อช่วยให้โลกหมุน แล้วก็ท่านต้องรู้ว่า ท่านมีพระเจ้าท่านมีบ้านโดยพลังอำนาจของท่านเนี่ยจะไปถึงตรงนั้นได้ มันต้องอาศัยแรงขับเคลื่อนซึ่งตัวเราจะเป็นมุมหนึ่งของสามเหลี่ยมถ้าท่านศรัทธาเชื่อพระบิดาและศรัทธาเราเราช่วยท่านพากลับบ้านได้ที่ผ่านมาเนี่ยองค์เยซูคริสต์ให้ท่านใช้พระบิดาพระบุตรพระจิต ไม่ได้ใช้ตัวตนของพระเยซูคริสต์หรือพระศาสดาเป็นตัวช่วยแต่ทุกท่านศรัทธาในพระองค์อยู่แล้ว ทางศาสนาอิสลามก็เหมือนกันทำละหมาดใช้โลกเป็นแกนหรือเป็นแกนในการที่จะทำสามเหลี่ยมกับพระผู้เป็นเจ้าแต่ในยุคนี้ เราบอกเพียงแค่ว่า ท่านเพียงแค่ระลึกนึกถึงเรา ระลึกนึกถึงพระบิดาแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าชาตินี้จะขอหลุดพ้นจะขอนิพพานนะนี่ก็คือการขออีกเรื่องหนึ่งถูกไหมขอหลุดพ้นขอนิพพานด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งมั่นแล้วพระองค์ก็จะประทานรางวัลนั้นให้กับท่าน ถึงเราถึงบอกไงคนสองคนสามคนบนโลกนี้ร้องขอสิ่งใดอยู่บนโลก ท่านก็จะได้รับสิ่งนั้นจากพระบิดาในแดน chitchakraval นอกระบบเอกภพด้วยเพราะท่านอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่นั่นเราเป็นมุมหนึ่งของสามเหลี่ยมของท่านเข้าใจยังครับ นะเข้าใจนะโอเคประการที่สองครับลืมไปว่าใคร ให้ตนมาคือปฏิเสธผู้ให้กำเนิด พอลืมผู้ให้กำเนิดคือลืมพระบิดาหรือลืม chitchakraval ทำตัวเป็นบุตรกำพร้า พอเราเองเป็นพระบุตรเอกมากล่าวให้ท่านฟังว่าพระบิดามีจริงนะท่านมีพระบิดาแห่งจิตวิญญาณนะ ส่วนพระมารดาแห่งจิตวิญญาณนั้นเป็นแค่เงาของพระบิดา เนี่ยพระมารดาเป็นแค่เงาไม่ใช่พระบิดา ท่านก็ปฏิเสธ หาว่าอุ้ยพวกนี้เป็นพวกเทวนิยม นี่แสดงว่ายังไม่มีความรู้ เนี่ยพระบิดาเนี่ยเป็นพระผู้เป็นเจ้าหรือเป็นพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง ส่วนไอ้เทวนิยมน่ะคือพวกที่เขาหลงทางนิพพาน แล้วหลุดลอยไปค้างอยู่ในสวรรค์มายาซึ่งเป็นที่ว่างเป็นที่ว่างโล่งอยู่ในอนันตจักรวาลเพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก หลุดพ้นไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้เพราะลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองและไม่อยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพราะคิดว่าโลกมนุษย์เนี่ยเป็นบ้านและบ้านนี้มีแต่ความทุกข์เลยไม่อยากมาเกิดอีกมันเลยต้องไป สร้างเมืองมายาอยู่ตรงนั้น พอพูดเรื่องพระเจ้าก็ปฏิเสธทันทีหาว่าไอ้พวกเทวนิยมทั้งที่เทวนิยมคือนิยมรูปปั้นของเทพ เทวดาทั้งหลาย แล้วแต่ว่าจะปั้นขึ้นมาเป็นอะไรพวกนี้คือพวกเทวนิยมทั้งนั้นครับ พระบิดานิยมหรือจิตวิญญาณนิยมอันนี้แหละคือสิ่งที่ถูกต้องพระเจ้านิยมเนี่ยถูกต้องเพราะพระเจ้าไม่ใช่เทวะพระเจ้าไม่ใช่เทวดา พวกเทพเทวดาคือพวกที่เป็นจิตวิญญาณหลงมิติซึ่งเป็นพระบุตร ของพระเจ้าหรือพระบิดาเหมือนพวกท่านนะแต่จิตวิญญาณเขาหลงไปทางนั้นแต่จิตวิญญาณของท่านเนี่ยยังอยู่ในกายสังขารของการเป็นมนุษย์อยู่ มันต่างกันแค่นี้ครับ มันพอพูดเรื่องพระเจ้าก็ปฏิเสธผู้ให้กำเนิดทันทีแล้วไปก้าวล่วงศาสนาคริสต์เขาว่าไอ้นี่ไอ้พวกคริสต์ ไอ้พวกเทวนิยมดูสิมีความรู้เรื่องศาสนาเขาน้อยนะไม่เคยเรียนรู้เลยแต่ไปก้าวล่วงเขาแล้วเพราะนับถือศาสนานี้สุดฤทธิ์สุดจิตสุดใจถือว่าสุดยอดในโลก สุดยอดสุดยอดในจักรวาลเพราะรู้ไม่จริงไงครับ มันถึงหลุดพ้นไม่ได้ นะอย่าไปคิดนะเราบอกท่านตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้ว ว่าเป็น นักบวชเป็นเกจิชื่อดังขนาดไหนก็ตาม ท่านก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นอรหันต์น่ะคงจะหลุดพ้นได้หมดแล้วท่านเชื่อเรานะ ถ้ายัง จำพันธสัญญา6ไม่ได้ยังกินเลือดเนื้อของสัตว์เป็นอาหารอยู่และยังปฏิเสธการมีพระบิดาแห่งจิตวิญญาณหรือพระเจ้าอย่าฝันเลยครับว่ารูปธรรมที่สูงส่งนั้นจะสามารถหลุดพ้นออกไปจากจักรวาลนี้เพื่อกลับบ้าน คือนิพพานที่แท้จริง กลับคืนสู่แดนสุญญตาได้เราย้ำอีกครั้งในคืนนี้เราย้ำหลายครั้งนะกลับบ้านไม่ได้แน่นอน 1000% เราเอาจิตวิญญาณเราเป็นประกัน ถ้าเราพูดเท็จขออย่าให้จิตวิญญาณเรากลับบ้านไปกราบพระบาทพระบิดาได้ขอให้เป็นขยะอยู่ในโลกนี้และถูกสอยทิ้งเมื่อวันที่พระบิดาเปลี่ยนโลกนะในช่วง50วัน8ราตรีมืดมิดไม่สว่างเลยนะไปสู่ยุคพลังงานใหม่ขอให้เราแตกสลายถูกทำร้ายถูกทำลายแตกสลายไม่มีความเป็นดวงจิตวิญญาณอยู่อีกเลยในบรรณพิภพนี้เรายินดีเอาจิตวิญญาณเราเป็นเดิมพันพี่น้องครับท่านไม่เชื่อเราก็ไม่เป็นไร แต่เราเป็นเดิมพันเราไม่ได้สาบานนะแต่เราพูดจริงให้ท่านฟังแล้วเจียป้าบ่อสื่อไหมเอาจิตวิญญาณตัวเองมาเป็นเดิมพันกับท่านทั้งหลายโดยที่เราไม่ได้อะไรตอบแทนเพียงแค่ท่านให้เชื่อฟังเราและคิดตามเราเท่านั้น และไม่ให้ก้าวล่วง <coughs> ขออภัยไม่ให้ก้าวล่วงพระบิดา ไม่ให้ปฏิเสธผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้ที่เกิดเองได้ มันมีเหตุแห่งการเกิดทั้งนั้นหรือมีผู้ให้กำเนิดทั้งนั้นพระบิดาเองหรือพระผู้เป็นเจ้าก็มีเหตุแห่งการเกิด ถึงแม้ไม่มีผู้ทำให้พระองค์เกิดพระองค์ถือกำเนิดมาจากเหตุแห่งการเกิดมีเหตุถ้าท่านต้องการจะทราบทำบุญกับจิตจักรวาลสถานธรรมนะเรากำลังสร้างอ่างเก็บน้ำทำรั้ว แล้วก็กำลังสะสมปัจจัยเพื่อสร้างหอพระคัมภีร์ซึ่งเป็นอาคารหลังใหญ่ ที่จะใช้ประโยชน์ในทางโลกมนุษย์และทางจิตวิญญาณท่านบริจาคปัจจัยมานะถ้าเป็นหนังสือเล่มใหม่ที่จะสมนาคุณท่านในการบริจาคสนับสนุนมาเนี่ยก็ต้องรอประมาณปีใหม่หรือหลังปีใหม่ดูว่าจะเสร็จทันไหมเรากำลังเร่งโรงพิมพ์อยู่นะชื่อว่าพระเจ้ามีจริงอย่าไปคิดนะว่าเป็นหนังสือเพื่อโฆษณาศาสนาคริสต์หนังสือศาสนา เป็นหนังสือโฆษณาศาสนาอิสลามไม่ใช่ครับเป็นพระคัมภีร์ของจักรวาล ซึ่งพระองค์เมตตาให้เราเนี่ยถ่ายทอดเป็นตัวอักษร แล้วบันทึกไว้เป็นพระคัมภีร์เอาไว้เป็นพระคัมภีร์คู่โลก ท่านได้อ่านก่อนคนยุคพลังงานใหม่ท่านได้อ่านก่อนพระศาสดาพระองค์ใหม่ล่าสุดพระศาสดาศากยมุนีศรีอริยเมตไตรท่านทั้งหลายจะได้อ่านก่อนพระองค์ด้วย ได้รู้ก่อนพระองค์ด้วยที่ฟังพระโอวาทอยู่เนี่ย นี่เป็นการเตรียมพื้นที่ เตรียมโลก เตรียมสังคม ที่มีความพร้อม โดยเราเข้ามาเตรียมให้เพื่อให้พระศาสดาสามารถมาสานต่อได้เมื่อถึงวันนั้น นี่เราพูดความจริงไม่ได้บังอาจเรากล่าวตามพระผู้เป็นเจ้าที่อยู่เบื้องบน ท่านทรงเมตตาให้เรากล่าวความจริงให้ท่านฟัง ประการที่3ลืมไปว่าใครให้ตนมา ด้วยการทำตนอกตัญญูต่อพระบิดาแต่กี้เราพูดไกลไปแล้ว ประเภทต่อต้านพระผู้เป็นเจ้า ก้าวล่วงพระผู้เป็นเจ้านี่คืออกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณตัวเองเขาเรียกว่าเป็นลูกทรพีนะไอคนที่ก้าวล่วงเนี่ยครับ พระอย่าทำครับโทษหนักนะครับ นะเราไปแล้วเรื่องโทษหนักนะไปข้อ7เลยครับ ลืมอะไรครับตอนนี้ท่านฟังอยู่290คนทาง Facebook อนุโมทนาบุญด้วยนะครับทาง YouTube เท่าไหร่ครับช่วยบอกมาด้วยแล้วกันนะฮะนะตอนนี้ก็มีนางฟ้าลุงประจำนะ Seven Seas จากญี่ปุ่นนะฮะที่กำลังรับชมอยู่นะฮะแล้วก็คุณชัยลักษณ์นะฮะ แล้วก็ คุณประนตพรนะฮะคุณภูสิตายังชมอยู่นะฮะถึงแม้ว่าใกล้จะตีหนึ่งแล้วเป็นการฟังธรรมะที่ไม่ต้องยึดติดกับเวลาครับ เพราะท่านจะไม่ชราเลยนะครับถ้าท่านอดหลับอดนอนเพราะทำอย่างอื่นนะนอนดึกตีสองตีสามเนี่ย เหมือนกับฟังโอวาทพระบิดานะท่านจะโทรมนะ ร่างกายท่านจะโทรมนะไม่ใช่สาวไม่ใช่หนุ่มนะ แล้วก็อายุก็จะสั้นลงแต่ถ้าฟังพระโอวาทพระบิดาหรืออ่านพระโอวาท ท่านเพลิดเพลินกับการอ่านมีความสุขกับการอ่านท่านใช้เวลาทางโลกไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงในการอ่านเท่ากับท่านใช้เวลาไปของจิตจักรวาลไปแค่หนึ่งเดียวครับท่านจะไม่แก่ท่านจะไม่เหี่ยวท่านจะไม่เฉาท่านจะไม่ล้าไม่ร่วงโรย นะในวันอาทิตย์พรุ่งนี้ท่านสามารถมีความสุขตื่นได้แต่เช้าตามปกติไปออกกำลังกายไป morning walk ไป jogging evening หรือ running นะ evening ท่านสามารถทำได้หมด นะแล้วร่างกายก็จะแข็งแรงวันแข็งแรงคืนนะเพราะพระบิดาต้องการให้คนเนี่ยมีชีวิตรอดและแข็งแรงช่วยอาจารย์ในการดูแลโลก มันก็ถือเป็นการคัดเอาไว้เหมือนกันนะฮะพี่น้องครับ ลืมไปว่ามาเกิดเป็นมนุษย์ทำไม พวกท่านเนี่ยลืมว่ามาเกิดเป็นมนุษย์ทำไม จึงพยายามจะหนีทุกข์เพราะว่ามาเกิดแล้วเป็นทุกข์ ทุกทุกวันทุกๆคนทุกๆคืน ทุกๆปีทุกตลอด ท่านก็เลยพยายามหาสิ่งที่จะมาทำให้ท่านลืมความทุกข์ไปชั่วคราวก็เลยมีวันหยุดวันฉลองวันเฉลิมพิเศษตลอดทั้งปีทุกเดือนเลยมีวันหยุดมีวันเฉลิมฉลองเพราะอะไรเพื่อจะผ่อนคลายความทุกข์ผ่อนคลายความเครียด เพื่อให้ลืมความทุกข์ไปชั่วขณะนะแต่พอหมดวัน สังสรรค์เสวนาหมดวันปาร์ตี้หมดเวลาปาร์ตี้ก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิมท่านเลยบอกว่างั้นกูไม่มาเกิดเป็นมนุษย์บนโลกดีกว่า นะ ไม่รู้มาเกิดทำไมมาเพื่อเจอความทุกข์ทั้งที่จริงๆแล้วจิตวิญญาณของท่านมาเกิดเป็นมนุษย์มีหน้าที่ที่จะต้องทำ แต่ดันไปติดกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากบททดสอบซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเพราะคู่ชีวิตของท่านลูกหลานของท่านหรือคนรอบข้างของท่านยื่นเงื่อนไขให้ เงื่อนไขนั้นเป็นบทละครที่เขียนกันมา ถ้าเป็นชะตาชีวิตก็จิตวิญญาณเขียนเองตั้งแต่ภพชาติแรกก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นชะตากรรมก็คือสอบตกชะตาชีวิตที่เขียนบทละครไว้ก็เลยเกิดเป็นชะตากรรมที่จิตหยาบเป็นผู้สร้างเอาไว้ในชาติที่แล้วเพราะตอนนี้ท่านเกิดมาแล้วหลายภพชาติทั้งชะตาชีวิตชะตากรรมเนี่ยมันซับซ้อนกันทับซ้อนกันโดยแยกไม่ออกว่าไหนชะตาชีวิตไหนชะตากรรมเราจึงบอกท่านอย่าไปสนใจถ้าท่านจะสอบผ่านมันกวนตีนยังไงท่านก็ต้องรักมันให้ได้ มันทำตัวไม่น่ารักยังไงท่านต้องรักมันให้ได้มันทำตัวไม่น่าให้อภัยแค่ไหนท่านก็ต้องให้อภัยหรืออโหสิมันให้ได้ซึ่งท่านจะทำอย่างนี้ได้ท่านใช้สองตาเนื้อดูไม่ได้มองเหตุการณ์มองเรื่องราวหาเหตุหาผลว่าสมควรจะลงโทษมันจะโกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตมันขนาดไหนใช้สมองซีกซ้ายนี่ไม่ได้ครับท่านต้องใช้ปัญญาญาณของสมองซีกขวามองให้เห็นคุณค่าของมันครับเขาเป็นเมียเราเขาเป็นผัวเราถึงแม้มันทำชั่วจนยากเกินกว่าจะให้อภัยท่านก็ต้องให้อภัยมันได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นผัวเรามันเป็นเมียเราถ้าเราไล่มันออกจากความเป็นผัวหรือเอาตัวเราเองออกไปจากความเป็นเมีย ครอบครัวก็ล้มเหลว ใช่ไหมครอบครัวล้มเหลว ถ้าเราไม่คิดจะมีผัวใหม่ไม่คิดจะมีเมียใหม่ก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับมันเลยอโหสิให้อภัยแล้วบ้านไม่แตกบ้านไม่พังลูกก็ไม่เดือดร้อน เพราะมีพ่อมีแม่ต่อไป เห็นไหมฮะต้องใช้ปัญญามองเห็นคุณค่ามองเห็นประโยชน์กันด้วยปัญญาใช่ไหมอ่ะนะถ้ารู้ว่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมาเพื่อทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณ แต่อันนี้ไม่รู้ว่านะมาเกิดทำไมเพราะอะไรเพราะไม่ใส่ใจในพระศาสดาพระองค์อื่นๆใส่ใจแต่พระศาสดาที่มาจากโลกอย่างเดียวและไม่ได้ใส่ใจจะคิดว่าเอ๊ะมาเกิดเป็นมนุษย์ทำไมมาเกิดเป็นมนุษย์ทำไมพระศาสดาของท่านคิดใช่ไหมว่ามาเกิดเป็นมนุษย์ทำไมตอนเนี้ยพระองค์ไม่กลัวปัญหาและพระองค์มีอริยสัจสี่เอาไว้ใช้นะพระองค์มีอริยสัจสี่เอาไว้ใช้
พระศาสดาของท่านคิดใช่ไหมว่ามาเกิดเป็นมนุษย์ทำไม
นะ
ตอนเนี้ยพระองค์ไม่กลัวปัญหาแล้ว
<laughs> นะมีเสียงสอดแทรกเข้ามานะใคร ฟังชมอยู่นะฮะก็กรุณา อย่าโทรศัพท์มาในช่วงที่ออกอากาศนะครับถึงแม้ปิดเสียงแล้วนะมันก็ยังมารบกวนในการออกอากาศนะครับฝากบอกต่อๆไปด้วยนะเรากำลังออกอากาศอยู่กำลังสื่ออยู่นะฮะแล้วเราใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะในการดูตรวจสอบหน้าจอ นะมีบางคนนะโทรศัพท์มาเดี๋ยวดูก่อนนะว่าคนไหนนะ เห็นหน้าอยู่นะครับ นะ ขอแจ้งคุณพรจิตนะครับ คุณพรจิตนะฮะอย่าโทรศัพท์เข้ามาขณะที่ออกอากาศนะครับ ขอบคุณนะฮะเพราะว่าที่โชว์เบอร์ขึ้นมาเนี่ยเป็นเบอร์ของคุณพรจิตนะครับ นะก็ขออภัยนะฮะ แจ้งผ่านคุณบุญธรรมก็ได้นะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าท่านจะช่วยบริจาคปัจจัยมาให้แล้วท่านโทรมาบอกนะ <laughs> ว่าท่านบริจาคปัจจัยเพราะพอดีเสียงมันออกอากาศไปด้วยนะต้องขออภัยคุณพรจิตด้วยนะครับรับทราบแล้วนะครับโมทนาสาธุด้วยนะที่ท่านบริจาคปัจจัยมานะระหว่างที่นี่ระหว่างนั้นหลายคนก็บริจาคมาครับแล้วก็ถ้าต้องการให้ทราบก็แค่ส่งใบโอนปัจจัยมาให้นะเราก็จะอนุโมทนาบุญกลับไปก็ได้นะส่งมาทางกล่องข้อความหรือส่งไปทางน้องบุญธรรมก็ได้นะครับนะขอบคุณนะครับโมทนาด้วยนะ เราก็อยากให้คำตอบว่ามาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจิตวิญญาณมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วแบ่งภาคออกมาให้มีจิตวิญญาณเนี่ยเพื่อให้จิตหยาบเนี่ยขอโทษแบ่งภาคมาเป็นจิตหยาบเนี่ยหรือจิตปัจจุบันหรือจิตมนุษย์เนี่ย ให้มาช่วยขับเคลื่อนกายสังขาร เพราะว่ากายหยาบแน่นอนครับใช้คลื่นหยาบๆก็บังคับขับเคลื่อนกายหยาบนี้ได้ ก็เลยแบ่งภาคให้จิตหยาบทำหน้าที่ขับเคลื่อนกายหยาบ เพราะจิตวิญญาณเป็นจิตละเอียด มาขับเคลื่อนกายหยาบเห็นทีจะไม่เหมาะสมเพราะต้องแค่สั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่ต่ำมันจะทำให้เสียคุณสมบัติ เส้นสั่นสะเทือนเป็นบวกอยู่แล้วก็เลยให้จิตหยาบที่มันสั่นสะเทือนด้วยคลื่นหยาบๆเป็นคลื่นความถี่ต่ำเนี่ยค่อยๆเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้บททดสอบยกระดับจิตไปเรื่อยๆเพื่อให้สั่นสะเทือนเป็นบวกให้มากขึ้น จนกระทั่งเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณได้เพราะฉะนั้นจิตหยาบ ต้องทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนกายสังขารเพื่อให้กายสังขารหรือเครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์เนี่ยเป็นเครื่องมือของจิตวิญญาณในการทำหน้าที่ที่จิตวิญญาณขันอาสาพระบิดาหรือองค์ chitchakraval มาทำในขณะที่เป็นมนุษย์โอเคไหมครับเพราะไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้ว่ามาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อทำสิ่งนี้ เพราะว่าศาสดาที่เป็นสัพพัญญูไม่ได้บอกอย่างเดียวว่าคิดดีพูดดีทำดีนะมันทำความดีงามต้องเป็นคนมีศีลธรรมนะแล้วตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ <laughs> ใช่ไหมก็สอนกันอย่างนั้น มันไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยเพราะที่แค่นั้นเป็นเพราะใช้แต่สมองซีกซ้ายนำซีกซ้ายนำซีกขวาเท่านั้นนะก็เลยรู้ว่าหน้าที่มีแค่นั้น วันนี้เรา กำลังกล่าวอนุตตรธรรม ฉบับพิสดารให้พี่ๆน้องๆทั้งจักรวาลและโลกได้รับรู้รับฟังเป็นการมาเปิดเผยความลับเบื้องหลังมิติโลกที่มนุษย์โลกทั้งหลายไม่รู้ แต่พระบิดาทรงรู้จึงถ่ายทอดผ่านคลื่นการคิดของบุตรมนุษย์อย่างเราที่เป็นบุตรเอกอาสามาเกิดและมากล่าวประกาศให้ท่านทั้งหลายทั้งโลกได้รับรู้ ความจริงทั้งหมดที่เรากล่าวเป็นความจริงที่พระบิดาทรงเมตตาจะให้บุตรมนุษย์ทั้งหลายได้รับรู้กันทั่วทั้งโลกา ทั่วทั้งอนันตจักรวาล <coughs> นอกจาก จิตวิญญาณของท่านมาเกิดเป็นมนุษย์มีหน้าที่มาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อขับเคลื่อนกายสังขารนี้แต่ให้จิตหยาบทำหน้าที่แทนแล้ว จิตหยาบของท่านก็ต้องรับรู้เอาไว้ด้วยว่า จิตหยาบของท่านเนี่ยจะมีหน้าที่ต้องช่วยจิตวิญญาณในการทำหน้าที่ค้ำจุนโลกนี้ให้สมดุล การทำให้โลกสมดุลก็คือทำให้โลกนี้เหวี่ยงหมุนรอบตัวเองด้วยอัตราเร็วคงที่ ด้วยความเร็ว24ชั่วโมงโดยประมาณต่อหนึ่งรอบ ถ้าโลกเหวี่ยงหมุนช้ากว่านี้มันจะทำให้โลกแกว่งหรือส่ายจะทำให้ระบบโลกเสียสมดุลทั้งหมดและเมื่อเสียสมดุลแล้วปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างท่านก็ไปคิดต่อเพราะบางทีบางครั้งบางที่เราก็ได้กล่าวไปบ้างแล้วว่าถ้าโลกเสียสมดุลมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเช่นจะเกิดมหันตภัยพิบัติดินน้ำลมไฟจะวิบัติหมดจะวิกฤตหมดเลยแล้วท่านก็จะเดือดร้อนเพราะท่านเป็นมนุษย์อยู่ในระบบโลก ถ้าโลกเสียสมดุลเพราะเหวี่ยงหมุนนะด้วยอัตราเร็วไม่คงที่หรือหมุนช้าลง หมุนเร็วไปเร็วกว่า24ชั่วโมงต่อรอบมนุษย์ก็จะมีปัญหาหมุนช้าลงกว่า24ชั่วโมงต่อรอบมนุษย์เองและทุกสิ่งในระบบโลกก็จะมีปัญหา ถ้าจะสมดุลต้อง24ชั่วโมงต่อรอบ โอเคไหม นั่นคือสิ่งที่ท่านต้องรู้แต่ที่ผ่านมาท่านไม่รู้ พอไม่รู้ปั๊บก็ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมก็เลยพยายามหาทางไปเป็นเทพเป็นพรหมกันยกใหญ่เลยครับแล้วหลงทางกันอุตรุดเพราะมันเป็นอนุตตรธรรมความจริงนี้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ นะมนุษย์เองรู้เองไม่ได้ครับนะประการที่3มาเพื่อเรียนรู้ทุกสัตว์ทุกสิ่งสรรหรือทุกสรรพสิ่ง มาเพื่อเรียนรู้ทุกสิ่งสรรหรือทุกสรรพสิ่ง มาเพื่อเรียนรู้ นะตั้งแต่เด็กท่านสังเกตไหมกุมารน้อยต้องเรียนรู้จะใช้ตาใช้หูใช้อายตนะ จะขอนมแม่เนี่ยถ้าไม่ร้องเอาแอะเอาแอะให้ส่งเสียงเรียกความสนใจของพ่อแม่พี่เลี้ยง แล้วตัวเองจะได้กินนมไหม หรือตัวเองฉี่แฉะอึเลอะอยู่กับที่นอนถ้าไม่ร้องเอาแอะเอาแอะเพื่อบอกเพื่อร้องบอกสื่อสารกับพ่อกับแม่กับพี่เลี้ยงตัวเองจะหายเลอะหายฉี่หายแฉะ หายสกปรกไหม จะมีใครมาช่วยเพราะตัวเองนอนนิ่งทำอะไรไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นเห็นไหมต้องเรียนรู้หมดเลย และพอโตขึ้นมาเนี่ยอายุครบ3ขวบก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้สมองทั้งสองซีกต้องเรียนรู้ที่จะใช้อายตนะต้องเรียนรู้ที่จะใช้อวัยวะต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง ท่านก็จะมีโอกาสสอบตกและอยู่บนโลกนี้อย่างไม่มีความสุขอยู่บนโลกนี้ไม่สนุกอย่างที่ท่านบอกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์และทุกข์ ท่านมีเวลาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาท่านต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเมื่อท่านมีเวลาให้กับการเรียนรู้ท่านก็จะไม่ว่างพอท่านไม่ว่างปั๊บเนี่ยจิตของท่านมันจะไม่สัมผัสกับทุกข์หรือสุขหรอกเพราะจิตของท่านเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ทีละอย่าง ขณะที่ท่านกำลังทำงานอยู่กำลังฟังพระโอวาทพระบิดาอยู่อย่างมีสมาธิเนี่ย ท่านสังเกตไหมท่านจะลืมหาวท่านจะลืมหิวถ้าท่านฟังอย่างตั้งใจ เห็นไหมเพราะจิตมันทำงานที่ได้อย่างเดียวมันจะไม่รับรู้เลยสัญชาตญาณจะบอกว่าหาวยังไงท่านหาวตอนไหนท่านก็ไม่รู้แต่ท่านก็ไม่ง่วงนอนหาวก็หาวตามธรรมชาติที่สัญชาตญาณมันเตือนว่าดึกแล้ว แต่ท่านก็ยังฟังพระโอวาทได้โดยไม่ต้องทนฟังได้จนจบ เห็นไหมเพื่อเรียนรู้ในทุกสิ่ง แต่นี่ส่วนมากไม่เรียนรู้ รู้อย่างเดียวไม่เรียนรู้ว่ากูจะเอาหรือไม่เอา กูจะลังเลจะเอาดีหรือไม่เอาดีหรือกูจะไม่อะไรกับอะไรรู้อย่างเดียวรู้แค่นี้ว่าตัวเองจะทำอะไรแต่ไม่เรียน ไม่เรียนให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร พอขาดองค์ความรู้เหล่านี้ ภูมิธรรมก็ขาด ภูมิปัญญาที่จะใช้ที่จะได้มาจากการเรียนรู้ภูมิธรรมก็พร่อง ใช่ไหมภูมิธรรมภูมิปัญญาก็พร่อง แล้วเป็นไงก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่ได้ แล้วก็ไม่อาจจะบรรลุในพันธะหน้าที่ของจิตวิญญาณที่สู้สาขันอาสาพระบิดามาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ล้มเหลวหมด ใช่ไหมนี่คือข้อ7ข้อ8ครับ ประการที่8มนุษย์โลกลืมอะไรครับคำตอบคือลืมไปว่าตนมีหน้าที่ทำอะไรครับ